กองกำลังทหาร KNU ได้ยิงทหารพม่าเสียชีวิตคาที่หนึ่งนายในพื้นที่จังหวัดสะทงกองกำลังทหาร SSPP และ TNLA ร่วมกันขึ้นปลุกโจมตีกองกำลังทหารสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS เอส เอ ในพื้นที่อำเภอต้อสางจังหวัดเกียกแมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวสองประเด็นนะครับจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เรามาดูข่าวประเด็นแรกกันเลยนะครับกองกำลังทหาร KNU ได้ยิงทหารพม่าเสียชีวิตคาที่หนึ่งนายในพื้นที่จังหวัดสะทงเมื่อวันนี้เองนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น KNU เขานะครับได้ออกข่าวไปว่า KNU เขาได้เอาปืนสไนเปอร์ไปยิงโหทหารพม่าผู้ก่อการร้ายที่ตั้งฐานทัพอยู่ไว้ที่หมู่บ้านปิ่นเนตอนะครับจังหวัดสะทงนั้น ได้เสียชีวิตคาที่ไปหนึ่งนายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านปิ่นเนตอนนั้นนะครับถูก KNU เขาเอาปืนสไนเปอร์ไปซุ่มยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ฝ่ายทหารพม่านะครับได้เสียชีวิตคาที่ไปหนึ่งนาย ฐานทัพที่ KNU เขาไปซุ่มยิงนั้นนะครับที่ใกล้กับถนนใกล้เกาะเลเกกะเวเปลานนะครับหลังจากได้มีการซุ่มยิงกันเกิดขึ้นแล้ว ฝ่ายทหารพม่าเขานะครับได้ปิดเส้นทางไม่ให้รถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับเรามาดูข่าวประเด็นต่อมานะครับกองกำลังทหาร SSPP และ TNLA นะครับร่วมกันขึ้นปลุกโจมตีกองกำลังทหารสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS เอส เอ นะครับในพื้นที่อำเภอต้อสางจังหวัดเกียกแมนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่านั้นนะครับ กองกำลังทหารตาอาง TNLA และ SSPP เอส เอ นะครับพวกเขาได้รวมพลกันขึ้นปลุกโจมตีฐานทัพของ กองกำลังสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS เอส เอ นะครับที่กองบ้านใหม่ กองวองดองปะโล ในอำเภอต้อสางนะครับจังหวัดเกียกแมเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะครับได้ปะทะกันอย่างรุนแรงขึ้น เป็นช่วงที่เสียงปืนเสียงระเบิดกำลังดังขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ นับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับทหาร SSPP และ TNLA ได้ร่วมกันขึ้นปลุกโจมตีฐานทัพของ RCSS นะครับในพื้นที่ต้อสั่ง หลายๆพื้นที่พร้อมกันอย่างรุนแรงนะครับเป็นเวลาสี่วันติดต่อกันแล้ว เกี่ยวกับการบาดเจ็บและเสียชีวิตของทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับยังไม่มีการรายงานแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง และสุดท้ายนี้ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านคำพูดนะครับอาจจะรุนแรงและพูดไม่ชัด สุดท้ายนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ